โอ้ยซ้ำยะชะมันซื้อในลมยะหา มันซื้อมันนั่นแล้วซ้ำดอก
โอ้เสื้อโฟมเลย สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กามาเบิ่งเพิ่นอันน่ะแต่งเคิงเฮ็ดบุญแจกข้าว บุญแจกข้าวหาอันน่ะแม่เฒ่าใส่เด้เนาะ <laughs> มื้อนี้กามาเบิ่งอันน่ะเพิ่น แต่งเคิงเฮ็ดบุญแจกข้าวพี่น้องเอ้ยแต่งเคิงอันน่ะเกมกองบุญหั้นนะ บุญแจกข้าว แล้วก็มีคูดมะพร้าวแด้แล้วก็เฮ็ดแต่งอยู่โคกินนี่นะแล้วก็เป็นโคมะเพชรโคข้าวไม้นี่ละ เป็นเอาเลิกกาติดตามเป็นน้ำเดียวเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งอันน่ะเพิ่นเฮ็ดเวอันน่ะแต่งเคิงบุญแจกข้าว
บ่บ้านเฮาเนาะ
เบิ้งเฮาช่างให้ขาด
บ้านมันผู้เดียวหม้อแม่
หมู นั่นฮะ
เออไหวอยู่ <laughs> ประมาณ2กระบิ่งละเป็นเดียว
แม่เราก็ยังโดน
จะเพ่งเดียวนะ
แล้วเฮาสิได้หนึงแล้วได้เฮานะอันนี้บ้านนี้ก็เป็นหน่วยหนึงแล้วได้เฮาบ้านนี้นะ
พูดเน้นแห้งพออ่อนเนี่ยตอนนี้
<laughs> เข้าคลิปไอ้กง
ลืมมีมะนาวหดลัก ลัก
คาเป็ดบ่เป็ดได้ใกล้น้ำ มีแต่เป็ดทั้งหมดบ่
โหน
<laughs> หากะโลน้ำหอนมา มันก็หอนได้นั่นเลย <laughs> เป็ดจักโต
สี่บ่ได้ <laughs> เป็นสี่ตัว
สี่โต
เป็นกระตัวน้อยๆ ลมยะเด้
เราอยู่มากเพราะ
ไอจิตเมาผู้เดียวเลย
เออ
<laughs>
<laughs> อ้าว
ไม่ได้ไปลงหนองน้ำเขาบ่ซะ จังน้อยจังไปบ่
เอ็ดตัวนี้แล้วพอแล้ว
เออ เป็ดน้อยเนาะมันละขนโบ้หลายบ่หรือว่าเป็ดแก่แล้วบ่
เป็ดน้อย
เป็ดน้อย
เออ
เป็ดปีนี้
สบายแต่ค่าบ้านเฮานี่ไม่ได้ซื้อเอาอยู่โซนพระเจ้าแล้วกันแล้วพี่น้อง <laughs>
เองทั้งหมด
มีแต่อันนะเครื่องก็มีแต่ของพระเจ้าเหมือนเนาะเครื่องไฮเครื่องโซน เป็นพักเป็นนานาค่าเป็นโฮซิเคอร์นี่นะ มีแต่ของพระเจ้า อันนี้คืออันนะห้างฟักลาบได้พี่น้องเอ้ยได้ปลูกเซอร์นะติดเหลาเลยเหลาเข้า แล้วก็ นี่ห้างฟักลาบ มีความสูงจากหน้าดินประมาณนานา เมตรหนึ่ง50 เส้น150 เส้นนะประมาณนี้พี่น้อง นี่
เอานี้ โอ้ย
มีงานบุญสินกินท่านบ่หรืองานท่านงานนี่นี่บ้านได้ค่อยมักจะปลูกห้างฟักลาบนี่เฮ็ดปลาสู้กับปลูกคือเดียวเนาะ ย่านอันนะเฮ็ดบ่อนเคยฟักลาบนี่นะเดี๋ยวนี้ครับ เคยบ่มีเดี๋ยวนี้
เคยมี แต่เพิบ
<laughs> มีแต่พี่น้อง เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นเอาป่าอีบัดนี้นะเพราะว่าสิพาไปเบิ่งอันน่ะ เพิ่นเอาเบอร์ตองไปบ่ทันมาบ่ทันล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อนเพิ่นเอาป่า อยู่หนองเอาป่าธรรมชาตินี่แหละปลาคอปลาดุกปลาเข่งแถวนี้แหละป่าอยู่หนองเพิ่นนี่นะ ล่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งก่อนเด้อ เป็นเอาเลิกการติดตามไปนำเดียวเด้อเดี๋ยวสิขี่รถจักรอ้อไปเบิ่งบ่อนเพิ่นเอาป่าก่อน นับแต่นี้ไปก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะไปเบิ่งนำเดียว นี่ฮอดหนองแล้วพี่น้องอะ
ตึงเลยนี่นะ
ฮะถือมองบ่
ฮะ โอ้มันถึกตึงเลยได้นี่นะฮะ
โอ้ปลาขอถือมองพี่น้อง
เฮ็ดนั่นนี่นะปลดนั่นนี่ บ่ มันก็รูดมือไปซ้ำแล้วนี่นะ
เอ้าบ่ว่าสิให้มันรูดบ่รูดดอก
บ่แห้ง
มองเยอะอยู่บ่หล่มอยู่ส่ำนั้นน่ะลุ่มเลย
รูมเลยบ่
ลุ่มได้บ่
ไม่นั่น
นี่ลุ่มแล้ว นี่
นี่
เออ
พอดีกินเนาะ
ได้อยู่พอดีต้ม
ต่อไปแล้วมันก็ได้ขนาดนี้
<laughs>
มันได้หลายแล้ว
ปลาเชิมปลาเชงเง
ได้จักโตปลาคอเยอะ
จ้ะ
นี่มีนะ
เอา
เป็นน้ำจ้ะ
เป็นน้ำผมบ่เรียกปลาเค็งนี้
เอาไหมเอาไปจี้ไหมพัฒนา จี้หลายๆแล้วก็เอิ้นกันขึ้นมากิน ไปจี้รถ จูเฮาไฟ
แห่เฮาวะ แห่เฮาดังเลยดิ
เอา
มีเผาดอก
เสเลยโอ้มันก็ได้อยู่เนาะปลาคอเยอะกันเนาะ โอ้นี่
เบิ่ง ไป
ก็ได้ปลาคอเยอะเพนเลอได้นี่นะ
จังว่า
คิดว่ามันสิบ่มีปลาคอเยอะซะดอก
โอ้ยไม่ได้ตอนนั้นแห่งเต็ก
เยอะกว่านี้บ่
อู้
ตัด
นับเปิดนี้
โอ้เจ้าสู้น่ะได้
หลายผโจมอันนี้
ไม่ได้เลยบอกว่าใหญ่นั้น
ขโมยเลย
ยื้อวะ
เออโย่เลย โคมเดี๋ยวกับ เย็บ ตับกับตีนแห่มาบอน
นี่กี่ตัวเมืองเนี่ยมันคุยเลย
ตุดทุดทุดทุด
อยู่ได้ใช่ไหม
ทุด
นี่
เลมเพิ่นไม่ได้ไปโรงเรียนตอนเช้านั่นแหละ
ไป
ไปมาล่ะ สิไปอีกวันนี้
เอาไม้ไปส่งเขามาเลย
พอดีอันน่ะมันแดดแห้งพี่น้องเอ้ยแดดแห้งแล้ว ควายมันหอนมันหอนควายลงมากินน้ำบอนที่อันน่ะเฮาตึกป่าตึกหนอง ตึกหาป่านี่นะ บนที่เฮาลงหนองหาป่านี่ควายมันหอนแห้งมันเคยลงแมบน้ำอยู่หนองนี้นะ มันเคยลงแมบน้ำแล้วมันจะลงมาอาบน้ำแล้วนี่มันหอนแห้ง จังน้อยหมู่มันก็ลงมาแล้วนี่ เห็นแต่สองตัว กินปลาเข้มหนองมีน้องเอ้ย
แจ่วก็บ่มีเนาะ
รุดเอา
ขึ้นเอา
เมื่อเรากินน้ำหลัง
<laughs> ขาดเจ้ว
เมื่อเรากินข้าวน้ำหลัง
แซ่บเลย ฟังอยู่เสียงยำกลางกรอบๆเลย
แซ่บ
ปลาเค็งปลาธรรมชาติมันแต่เฮาหายากแล้วกินแซ่บแต่เฮาหาง่ายซื้ออยู่ตลาดมันมีแซ่บ
อืม
เคิงกินนี่ เคิงที่เฮาหาละหายากเท่าเริ่มมันแห้งแซ่บพี่น้อง
ของอึด
อ้าวตอนนี้ก็พากันกาเกมเมอร์แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอายกป่าขึ้นรถไถก่อนนี่ เสลอไข่เบิ่งดูบันนี้นะ
เริ่มแล้วเลย
ได้หลายเติบบ่ สรุปแล้ว
อืม
เอ๊ะ ปลึงปึงปังบ่ดองที่เนาะโอ้นี่ ปลาคอทั้งหมดพี่น้องเอ้ยปลาคอ ไปลงหนองอีบ่หรือว่าเมื่อเลย
จักจังวะมีแม่นบ่ป่านี่มือส่ง
เอาปลาเมื่อส่งแล้วก่อน เอาโอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นอันน่ะแต่งเคิงเกมเฮ็ดงานบุญแจกข้าวอันน่ะแม่เฒ่าใส่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ละ มื้ออื่นเป็นมื้ออันน่ะ
ได้เคิง
เป็นมื้อแต่งเคิงแจกข้าวมื้อนี้เป็นมื้อกาเกมเคิงกาเกมของหนนะแล้วก็อายเอ้ยน้องพี่น้องได้มาซอยกัน พุ่นแหละขูดมะพร้าวโคมะเพชรโคข้าวโคแล้วก็เอาเบอร์ตองห่อข้าวต้มห่ออันมาเบงห่อขันมาเบงนี่นะ แล้วก็พากันมาหาปูหาป่าอยู่หาอยู่หน้าแล้วก็พากันกินข้าวอยู่หนองแด้แล้วก็อีโซนนึงก็กินข้าวอยู่เฮิรนกินข้าวกับลาบเป็ด โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้นี่ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ชมแต่ต้นจนจบขอขอบเจอขอขอบเจอ
มาละจ้า